สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งกับ Thai-Car Zone วันนี้เราไม่ได้มาคุยกันเรื่องรถยนต์ แต่เราจะพาทุกคนไปดูอีกหนึ่งความน่าสนใจของวงการอาวุธยุทโธปกรณ์สมัยใหม่ โดยเฉพาะสิ่งที่หลายคนอยากรู้ก็คือเรื่องของขีปนาวุธที่ประเทศไทยมีอยู่ในตอนนี้ ทั้งในแง่สมรรถนะราคาและความคุ้มค่า ถ้าเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านหรือมหาอำนาจใหญ่ๆ ซึ่งแน่นอนว่าประเด็นนี้ไม่ค่อยมีใครมาพูดกันแบบละเอียดนัก แต่เราจะเจาะให้ลึกที่สุดเท่าที่ข้อมูลเปิดเผยได้ ก่อนอื่นต้องบอกว่าขีปนาวุธถือว่าเป็นหนึ่งในอาวุธที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อกองทัพยุคใหม่ เพราะมันไม่ได้ใช้เพื่อการโจมตีเพียงอย่างเดียว แต่ยังใช้เพื่อป้องปรามหรือเป็นเครื่องมือทางการทูตในเชิงยุทธศาสตร์ได้อีกด้วย ประเทศที่มีขีปนาวุธประสิทธิภาพสูงย่อมมีน้ำหนักทางการเมืองและความมั่นคงที่มากขึ้น และไทยเองก็เริ่มให้ความสำคัญกับจุดนี้มากขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเรามองย้อนกลับไปประมาณ 10-15 ปีที่ผ่านมาไทยแทบไม่มีขีปนาวุธที่ทันสมัยเลยครับ ส่วนใหญ่เป็นเพียงอาวุธปล่อยนำวิถีระยะสั้นที่ติดตั้งกับเครื่องบินรบเท่านั้น แต่ในช่วงหลังกองทัพไทยได้มีการจัดซื้อและวิจัยระบบขีปนาวุธที่หลากหลายมากขึ้น โดยเฉพาะจากจีนซึ่งถือว่าเป็นพันธมิตรหลักด้านยุทโธปกรณ์ของเรา หนึ่งในระบบที่น่าสนใจก็คือ DTI 1 และ DTI 2 ซึ่งเป็นขีปนาวุธที่ไทยวิจัยพัฒนาร่วมกับจีน ขีปนาวุธรุ่น DTI 1 มีพิสัยยิงประมาณ 180 กิโลเมตร สามารถบรรทุกหัวรบได้ประมาณ 300 กิโลกรัม เหมาะกับการโจมตีเป้าหมายในเชิงยุทธศาสตร์ เช่นฐานทัพสนามบินหรือศูนย์บัญชาการขณะที่รุ่น DTI 2 พัฒนาขึ้นมาให้มีความแม่นยำมากขึ้น โดยใช้ระบบนำวิถีที่ทันสมัยกว่า ทำให้ความคลาดเคลื่อนหรือ CEP ต่ำลงเหลือแค่ไม่กี่สิบเมตร ซึ่งถือว่าดีมากสำหรับการโจมตีในสนามรบจริง เรื่องราคาก็เป็นสิ่งที่หลายคนอยากรู้กันใช่ไหมครับ ถ้าเทียบกับขีปนาวุธจากตะวันตก เช่น ATACMS ของสหรัฐหรือ LORA ของอิสราเอล ราคาต่อ 1 ลูกอาจสูงถึง 2-3 ล้านดอลลาร์ แต่ขีปนาวุธที่ไทยพัฒนาร่วมกับจีนนั้นมีราคาถูกกว่ามาก มีการประเมินว่าอาจอยู่ที่ราวๆ 500,000 ถึง 700,000 ดอลลาร์ต่อ 1 ลูก ซึ่งถือว่าประหยัดกว่าหลายเท่าและยังคุ้มค่าถ้าเทียบกับสมรรถนะที่ได้ นอกจากนี้ยังมีขีปนาวุธจากจีนรุ่น C802A ซึ่งเป็นอาวุธปล่อยนำวิถีต่อต้านเรือที่กองทัพเรือไทยใช้กันอยู่ พิสัยยิงประมาณ 180 กิโลเมตร ความเร็วระดับสูงกว่าความเร็วเสียงเล็กน้อย ใช้หัวรบเจาะเกราะหนักประมาณ 165 กิโลกรัม ราคาต่อ 1 ลูกอยู่ราวๆ 1 ล้านดอลลาร์ จุดเด่นของ C802A คือมีระบบนำวิถีเรดาร์ที่สามารถล็อกเป้าหมายได้แม่นยำ แม้ในสภาวะที่มีการก่อกวนสัญญาณก็ตาม และกองทัพเรือไทยก็ติดตั้งขีปนาวุธรุ่นนี้ไว้กับเรือฟริเกตหลายลำ เมื่อพูดถึงสมรรถนะแน่นอนว่าขีปนาวุธของไทยยังไม่สามารถเทียบกับประเทศมหาอำนาจอย่างจีน รัสเซียหรือสหรัฐได้โดยตรงแต่ถ้าเปรียบเทียบกับประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไทยถือว่าอยู่ในระดับต้นๆเลยครับยกตัวอย่างเช่นเวียดนามเองแม้จะมีระบบขีปนาวุธจากรัสเซีย แต่การผลิตหรือการซ่อมบำรุงยังค่อนข้างจำกัด ขณะที่มาเลเซียกับอินโดนีเซียเน้นการจัดหาอาวุธจากหลายประเทศ ทำให้การบำรุงรักษาและความเข้ากันได้ของระบบไม่ค่อยเสถียรนัก สิ่งที่ทำให้ไทยน่าสนใจก็คือเราเริ่มมีโครงการพัฒนาขีปนาวุธในประเทศเองผ่านสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ หรือ DTI ซึ่งนี่คือการลงทุนระยะยาว ถ้าโครงการนี้เดินหน้าได้ดีอีก 10-15 ปีข้างหน้าไทยอาจผลิตขีปนาวุธได้เองโดยไม่ต้องพึ่งพาต่างชาติ ซึ่งจะทำให้เราประหยัดงบประมาณและมีความมั่นคงทางอุตสาหกรรมกลาโหมมากขึ้น อีกจุดที่หลายคนสนใจคือประสิทธิภาพจริงในการใช้งาน ขีปนาวุธไทยที่ได้จากจีนส่วนใหญ่มีระบบนำวิถีผสมระหว่าง GPS กับ Inertial Navigation ซึ่งถือว่าทันสมัยและให้ความแม่นยำในระดับที่ใช้งานได้จริง แต่ก็ยังมีข้อจำกัดอยู่เช่นความสามารถในการเจาะระบบป้องกันภัยทางอากาศของศัตรูที่มีความซับซ้อนสูง หรือการรับมือกับการรบไซเบอร์ที่อาจรบกวนระบบนำวิถี แต่ถ้าเรามองตามงบประมาณที่ไทยมีอยู่ สมรรถนะระดับนี้ถือว่าคุ้มค่าและเหมาะสมอย่างมาก เพราะอย่าลืมว่าประเทศไทยไม่ได้มุ่งหวังจะไปแข่งด้านอาวุธกับมหาอำนาจ แต่ต้องการเพียงการป้องปรามและเสริมความมั่นคงในภูมิภาคเท่านั้น ในเรื่องราคาของระบบขีปนาวุธทั้งชุด ไม่ใช่แค่ตัวลูกขีปนาวุธนะครับ แต่รวมไปถึงรถยิงคอนเทนเนอร์ระบบควบคุมการยิงและการฝึกบุคลากรด้วยทั้งหมดนี้อาจมีราคาหลายร้อยล้านดอลลาร์ต่อหนึ่งชุดยิง ถ้าเทียบกับกำลังทางเศรษฐกิจของไทยก็ถือว่าเป็นงบประมาณที่ค่อนข้างสูง แต่เมื่อเทียบกับผลลัพธ์ที่ได้ทั้งในด้านความมั่นคงและการยกระดับเทคโนโลยี ก็ถือว่าน่าลงทุน สิ่งที่น่าสังเกตคือการที่ไทยเลือกซื้อจากจีนมากกว่าโลกตะวันตกก็เพราะเรื่องราคาและข้อจำกัดด้านการเมือง หลายประเทศตะวันตกไม่ค่อยอยากขายอาวุธทันสมัยให้ไทยด้วยเหตุผลทางสิทธิมนุษยชนหรือการเมืองภายใน ขณะที่จีนพร้อมจะขายและยังยินดีถ่ายทอดเทคโนโลยีบางส่วนทำให้ไทยสามารถเรียนรู้และนำไปพัฒนาต่อเองได้ พูดถึงอนาคตกันบ้างตอนนี้มีข่าวว่าไทยกำลังสนใจระบบขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานระยะกลางถึงไกล เช่น FK3 หรือ HQ9 จากจีนซึ่งถ้าได้มาจริงจะทำให้ระบบป้องกันภัยทางอากาศของไทยแข็งแกร่งขึ้นอย่างมาก เพราะที่ผ่านมาไทยยังขาดขีปนาวุธที่สามารถรับมือกับการโจมตีทางอากาศในระยะไกลได้ ถ้ามองในมุมเปรียบเทียบกับการลงทุนด้านอื่น หลายคนอาจตั้งคำถามว่าทำไมต้องลงทุนกับอาวุธที่มีราคาแพง ทั้งๆที่ประเทศยังมีปัญหาทางเศรษฐกิจและสังคม แต่ความจริงแล้วระบบอาวุธเหล่านี้มีผลทางอ้อมด้วย เพราะมันช่วยสร้างความมั่นใจให้นักลงทุน สร้างความเชื่อมั่นว่าประเทศมีความมั่นคง ไม่เสี่ยงต่อภัยคุกคามจากภายนอก ซึ่งตรงนี้หลายประเทศก็มองเหมือนกัน โดยสรุปแล้วถ้าเรามองเรื่องสมรรถนะขีปนาวุธที่ไทยมีในตอนนี้ถือว่าอยู่ในระดับกลางค่อนไปทางสูงเมื่อเทียบกับภูมิภาค ราคาก็อยู่ในระดับที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ และถ้าดูจากทิศทางในอนาคตไทยมีโอกาสที่จะพัฒนาไปสู่การเป็นประเทศที่สามารถผลิตขีปนาวุธเองได้อย่างเต็มรูปแบบในอีก 10 ปีข้างหน้า ทั้งหมดนี้ก็คือภาพรวมแบบเจาะลึกเกี่ยวกับสมรรถนะและราคาของขีปนาวุธไทย หวังว่าทุกคนจะได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์และเข้าใจมากขึ้นว่าทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญต่อความมั่นคงของประเทศ ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตาม Thai-Car Zone ไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ